เคยได้ยินไหม วัดความดันทีไรความดันต่ำทุกที มีคนบอกว่าให้ดื่มเบียร์เพื่อรักษาโรคความดันต่ำ ความเชื่อนี้ถูกต้องจริงหรือไม่ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ เคยได้ยินกันไหมคะ โรคความดันโลหิตต่ำ แล้วก็จะมีคนแนะนำว่าต้องดื่มเบียร์นะ เพื่อทำให้ความดันมันสูงขึ้นอย่างนี้เนาะ จริงๆแล้วก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าถ้าจะเป็นโรคความดันโลหิตต่ำเนี่ย ความดันมันต้องเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าต่ำแล้วก็ผิดปกติ โดยทั่วไปนะคะ คนทั่วไปความดันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณตัวบน หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวล่างก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ แบบนี้นะคะ ถ้าตัวบนเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวล่างเกิน เก้าสิบ อันนี้ถือว่าเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วคนก็จะค่อนข้างมีความดันที่หลากหลาย แล้วก็แต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วก็ในคนคนเดียวกันก็จะมีความดันที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าความดันไม่ได้ต่ำกว่าตัวบน เก้าสิบ ตัวล่าง หกสิบ นะคะ แล้วก็ร่วมกับว่าไม่ได้มีอาการผิดปกติ เช่นมีอาการหน้ามืด วิงเวียน เหนื่อยเพลียมาก อะไรพวกนี้นะคะ ถือว่ามีความดันที่ปกติดีค่ะ ไม่ได้ถือว่าต่ำเลย และโดยทั่วไปนะคะ ในผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วก็อายุไม่เยอะ ส่วนใหญ่ความดันก็จะค่อนมาทางต่ำอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นถ้าวัดความดันแล้วได้ประมาณนี้ ถือว่าไม่ได้ต่ำแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรักษาอะไรค่ะส่วนในเรื่องของการที่บอกว่าดื่มเบียร์และความดันนั้นจะสูงขึ้นมากลับเป็นปกติได้นะคะ ในความเป็นจริงแล้วค่ะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เมื่อเข้าไปสู่ร่างกายนะคะ ก็จะมีการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ จะไปกระตุ้นทำให้หัวใจบีบตัวเร็วแล้วก็แรงขึ้นนะคะ ส่งผลให้ความดันโลหิตนั้นสูงขึ้น แต่มันก็จะสูงอยู่แค่ระยะชั่วคราวที่แอลกอฮอล์นั้นออกฤทธิ์ค่ะ เมื่อฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นั้นหมดไปจากร่างกาย มันก็จะกลับเข้าคืนสู่สภาวะปกติ คนไข้ก็จะมีความดันที่กลับลงมาสู่ค่าปกติของแต่ละคนค่ะในทางกลับกันนะคะ ก็มีงานวิจัยที่บอกว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ความดันโลหิตนั้นสูงขึ้นได้ค่ะ ซึ่งการที่เราดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ เป็นปัจจัยเสี่ยงในการทำให้เกิดความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ซึ่งก็เป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายร้ายแรงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าส่งผลให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของปริมาณที่ดื่มในแต่ละครั้ง อันนี้ก็ส่งผลอยู่นะคะ ถ้าเราดื่มในปริมาณที่ต่ำ ในบางคนนะคะ ก็จะกลับทำให้เกิดโรคความดันโลหิตต่ำได้นะคะ แต่ถ้าดื่มเยอะจนเกินไปนะคะ ก็ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงขึ้นได้ อันนี้เป็นข้อมูลจากงานวิจัยนะคะ ในต่างประเทศนะคะ ประเทศเขาค่อนข้างหนาว แล้วก็เขาจะมีวัฒนธรรมในการที่จะดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยมี ข้อมูลค่อนข้างเยอะค่ะว่าในคนที่ดื่มปริมาณที่พอดีก็จะช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมไปถึงในตัวเครื่องดื่มของเขาก็จะมีทฤษฎีที่บอกว่าในเครื่องดื่มของเขาอ่ะมีสารบางอย่างที่จะช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ถ้าอยากทราบคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังในครั้งต่อๆไปค่ะดังนั้นนะคะในข้อมูลปัจจุบันยังไม่ได้มีหลักฐานไหนส่งเสริมว่าถ้าเป็นความดันโลหิตต่ำแล้วต้องกินเบียร์เพื่อที่จะรักษาโรคความดันโลหิตต่ำนะคะ แล้วก็จากคลิปที่กล่าวไปแล้วก็คือถ้ามีความดันค่อนมาทางต่ำแต่ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร ให้ถือว่าเป็นค่าปกติของเรานะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงอายุไม่เยอะแล้วก็ตัวเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่ความดันจะค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปดื่มเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะและท่านใดที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ตอนนี้สามารถที่จะให้กำลังใจทีมงานเราด้วยการกด Super Thanks ให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ ไลน์ สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท บัณฑิตฟิสิโอ ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ